สวัสดีค่ะทุกคนจ๋ามาพบกบอีกแล้วนะคะ กบจะ มาเปิดถุงช้อปปิ้งร้านเม็กซิกันนะคะ ทุกคนจริงๆอ่ะไม่ได้ตั้งใจจะไปนะคะ แต่ว่าเนื่องด้วยเมื่อวานคุณสามีได้เขาเรียกอะไรโบชัวใช่ไหมที่รัก พวกกระดาษแบบอะไรมาให้มาเก็บเกี่ยวกับจดหมายอะไรแบบนี้กบเห็นนะกบก็เลยอยากไปมาดูแตงโมค่ะทุกคน อันนี้กบไป ผ่านพอดีอยู่ข้างๆกันเป็นร้านขายแอลกอฮอล์นะคะ ที่ในอเมริกานะคะ ทุกคนดูถุงเขาให้ถุงกบมาเป็นแบบนี้ เป็นถุงสีดำ กบซื้ออันนี้มา1ขวด 2 3 4ชิ้น25เหรียญ มาดูแตงโมกับนี่ทุกคนที่รัก ทุกคน ขออภัยนะคะ ใส่กางเกงขาสั้นเพิ่งกลับมา อุ้ยที่รัก ปิดโทรทัศน์ให้หนูหน่อย มันปิดทีวีใช่ปิดหน้าจอทีปิดทีวีให้หนูหน่อยที่รัก มันมีวิดีโอในนี้ ปิดเฉยๆไม่ต้อง โอเค <laughs> ทุกคนมาดูแตงโมใหญ่มาก ใหญ่มากทุกคนดูสิอ๋อ ยกไม่ไหวจริงๆเห็นไหมผู้หญิงคนนั้นมองผู้หญิงแคชเชียร์ตอนแรกผู้หญิงแคชเชียร์เขายกเขาก็คิดตังค์นะทุกคนเดี๋ยวกล้องเอียงนิดนึง แล้วทีนี้เสร็จปุ๊บเขากบยกไม่ได้จริงๆมันยกไม่ได้จริงๆสิโหที่รัก ทุกคนดูแตงโมใหญ่กว่าตัวกบอีก ทุกคนดู แตงโมยักษ์ แตงโมยักษ์โอ้ยใหญ่มากเลยทุกคนจ๋า กล้องของกบเอียงเดี๋ยวกบแป๊บนึง ก็คือร้านเม็กซิกันน่ะทุกคนถ้าทุกคนอยู่ที่นี่ก็จะทราบว่าร้านเม็กซิกันเนี่ยส่วนมากจะขายของแบบว่ากบขออภัยนะคะใส่กางเกงขาสั้นจะขายของแบบมันถูกอ่ะเออถูกจริง
ร้านสไปก็ได้
Spanish เม็กซิกันเหมือนกันแหละ สามีบอกว่าร้าน Spanish หรือเปล่าที่รักเม็กซิกันก็เหมือนกันแหละดูอะ
แก่แล้วก็ดื่มมากเกินไปนี่
cover กบไป cover ไอ้ เฟซบุ๊ก วันนี้ทั้งวันเลย แก่แล้วทำไมอ่ะ หน้าตายังดีอยู่ทำไมอ่ะ ไป cover แบบไปพูดแล้วก็ลงใน reel ของ Facebook อ่ะทุกคน สามีก็เลยจะอินไปกับกบหน่อย โอเค นี่กบได้มามีแตงโมลูกใหญ่ อีกลูกนึงยกอีกรอบนึงใหญ่มาก อันนี้อยู่ที่ 11 พาวนะคะ เขาขาย 6 พาว 1 เหรียญ
31 พาว
อันนี้คือทุกคนว่ามันหนักที่ล่างนะ ไม่น่าบอกเลย ทุกคนอันนี้เท่าไหร่รู้ไหม31 พาว น้ำหนักแตงโมลูกนี้31 พาวทุกคน มันหนักมากก็5เหรียญ โอเค ร้านนี้นะคะทุกคน นี่ชื่อร้านเขาชื่อร้านนี้ นี่
15 กิโลมั้ง
15 กิโลหนักมาก โอเค ได้อะไรมาอีก เอาแตงโมบังขากบนี่แหละ มะม่วงนะคะ มะม่วง3ลูก1เหรียญทุกคน นี่มะม่วงแบบนี้ ก็มะม่วงเม็กซิโกเม็กซิกันนั่นแหละนี่3ลูก1เหรียญ เม็กซิโกเม็กซิกันนั่นแหละ ได้มาเหรียญหนึ่ง แล้วก็ได้อีกเหรียญหนึ่งกบซื้อมา6ลูก คนที่นี่ไปที่นี่นะทุกคนทำใจเผื่อไว้เลย ที่แรกอยู่ห้องรีบปิดเตาปิดหม้อข้าวให้หนูด้วย ทุกคนถ้าไปร้านนี้นะถ้าไปแบบร้านเม็กซิกันหรือว่า อะไร Spanish อะไรแบบเนี้ยเผื่อใจเอาไว้เลยคนเยอะมากคิวเยอะมาก เกือบทะเลาะกันเรื่องที่จอดรถพวกเราจะออกไงแบบว่าคนนึงก็จะเข้าคนนั้นโอ้โหวุ่นวายมากได้มา6ลูกนะทุกคนอันนี้ก็อีก3ลูกเหรียญหนึ่ง ได้สับปะรดมา2ลูกมันขาย2ลูก5เหรียญ นี่จ้านี่จ้าสับปะรดสับปะรดจ้า วันนี้กบซื้อแต่ผักผลไม้คือไม่ได้ตั้งใจจะไปซื้ออยากได้สตรอเบอรี่แล้วก็เชอร์รี่พออ่านกระดาษแล้วแต่พอไปแบบไม่มีอ่ะ ได้มะม่วงแบบนี้นะคะมะม่วงสุกเนี่ย5ลูกเหรียญหนึ่ง ทุกคน มะม่วงแบบนี้ เนี่ย5ลูกเหรียญหนึ่งทุกคน พอดีมันไม่มี choice แล้วอ่ะเนี่ย ไปเจอคนไทยด้วย เขาก็เลือกมะม่วงเหมือนกัน เขาก็บ่นพึมพำกับตัวเองทีนี้ แล้วนี่กบก็ มองหน้าเขาแล้วกบก็ยิ้มเขาก็แล้วกบก็เขาพูดเกี่ยวกับประมาณว่าลูกเขาพูดกับตัวเองกับเขาตัวเองเขาก็บอกโอ๊ย มีแต่หน่วยมีแต่หน่วยมีแต่หน่วยนุ่มๆโอ๊ยเลือกไปเถอะเลือกหาแต่หน่วยแข็งๆกบก็ได้ยินท่านกบก็ได้ยินแกพูดกบก็อ่ะกบก็ทำว่าก้มนะเนาะเดี๋ยวกบเป็นคนแบบนี้อยู่แล้วถ้าเจอแบบคือบางคนอ่ะกบ คือไม่รู้สิกบเห็นคนไทยกบก็แต่กบก็ได้ กลับมา feedback กลับมาที่ดีนะทุกครั้งทุกครั้งที่เจอก็จะดีปกบจะเลอะเนาะหนูก็กบก็เนาะมันมีแต่ลูกนิ่มๆไง5ลูก5ลูก1เหรียญคุณอำนาจดู5ลูก1เหรียญ
ช่างมันบอกเลย
5ลูก1เหรียญ มะนาวถูกมาก กิโลละเอ้ยไม่ใช่พาวละ พาวละ69 เซนต์ นี่แม็กเนี่ยต้องไปร้านแบบเนี้ย พาวละ69 เซนต์ มะนาวเท่าไหร่หนูไม่แน่ใจเพราะอยู่ในกระเป๋า ก็คือได้หลายอย่าง นี่ทุกคน ต้นหอมนี้3กรัมเหรียญหนึ่งร้านเม็กซิกันนี่ นี่3กรัมเหรียญหนึ่งถ้าไปร้านฝรั่งก็กรัมละเหรียญนะ แล้วก็ผักชี ผักชีถ้าไปร้านฝรั่งก็กำละเหรียญเหมือนกัน แต่ร้านนี้ก็คือ3กรัมเหรียญหนึ่งนี่แบบนี้ผักชี ได้แค่นี้ ได้แค่นี้ก็ถือว่าได้เยอะนะทุกคนมาดู นี่ค่ะทุกคนจ๋าได้แค่นี้16เหรียญเนี่ย ถือว่าได้เยอะนะ ได้เยอะอะกบว่าได้มะม่วง มะม่วงถ้ามะม่วงสุกผักชี มะนาวแล้วก็สับปะรด แตงโม จริงๆ อยากจะไปซื้อเชอร์รี่แล้วก็สตรอเบอรี่นะคะทุกคน โอเคกบไปแล้วนะคะ มาเปิดถุงแม็กร้านเม็กซิกันนะคะ เม็กซิกันหรืออะไรนะ Spanish เหรอนะเม็กซิกันหรือร้าน Spanish นะคะ ส่วนอันนั้นก็ 25 เหรียญแค่นิดเดียว ก็ธรรมดาแหละเนาะ อันนี้ก็ถูกหน่อยเพราะว่าเป็น ของกินแปลกไหมทุกคน ของกินมีประโยชน์กับถูกกว่าของกินที่ไม่มีประโยชน์ ที่รัก ของกินมีประโยชน์ 16 เหรียญ ของกินที่ไม่มีประโยชน์ 25 เหรียญ
ทำไมล่ะทำไมทำไม ฮะทำไม
แก่แล้ว แก่แล้ว แก่แล้วยังไงอ่ะ ฮะ
ถือว่ามีประโยชน์ถือว่ามีประโยชน์
แก่แล้วทุกคน ทุกคน ทุกคน ถ้าทุกคนจะได้เล่นเขาเรียกว่า reel ที่โป๊ปอะโป๊ปอะคุณพี่เจ้าขาอะไรน่ะ ที่เล่นกับกาลเกตอะเขาเสียงเขาไงทุกคน แก่แล้วอะทำไมอะฮะ แก่แล้วยังไงอะฮะ แล้วก็อะไรอีก อะไรอีก
ไม่ได้แล้ว
จำไม่ได้เหมือนกัน โอเคค่ะทุกคน ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายรักทุกคนนะคะ